สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ ค่ะ มื้อนี้สิพามาคั่วบักพริกตำแจ่วค่ะพี่น้อง ตำแจ่วปลาร้าบ้านเฮานี่ค่ะ ลวกผักไข่เจียว กินง่ายๆ บ้านๆ ค่ะพี่น้อง ที่จริงพริกป่นก็มีอยู่เด้อค่ะพี่น้อง แต่มันสิบ่หอมคือเฮาคั่วใหม่ๆ แล้วเอามาตำแจ่วเลยค่ะ แล้วก็ถ้าหนูตำแจ่วปลาร้านี่ หนูสิใส่แต่หอมแดงค่ะ คือถ้าใส่หอมแดงก็หอมแดงล้วนค่ะ แต่ถ้าใส่กระเทียมก็กระเทียมล้วนค่ะ อันนี้หนูก็เลยใส่แต่หอมแดงค่ะ หอมแดงเฮาหลายค่ะ แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเฮาใส่ครกไว้รอให้บักพริกเย็นแล้วเฮาค่อยตำเนาะค่ะเนาะค่ะ แล้วก็ช่วงที่เฮารอบักพริกเย็นหายร้อนนะคะ เดี๋ยวเฮามาลวกผักถ่าค่ะพี่น้อง พอผักเริ่มสุกแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหนูจะเอามาน็อกน้ำเย็นไว้ค่ะ ผักจะได้เขียวกรอบคือเก่าค่ะ นี่จ้า หนูลวกผักนี่หนูสิบ่ค่อยลวกแบบเปื่อยแฮงเด้อค่ะพี่น้อง หนูสิลวกพอสุกๆ พอเคี้ยวกรุบๆ แหน่จักหน่อยหนึ่งค่ะ หนูว่าลวกเปื่อยแฮงหลายหนูบ่ค่อยชอบค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเฮาลวกดอกแคต่อค่ะ ดอกแคนี่หนูก็จะลวกแค่ปิ้นกลับไปกลับมาสองสามเทื่อก็เอาขึ้นเลยค่ะ เพราะว่าหนูมักแบบจั่งซี้ค่ะพี่น้อง มักแบบบ่ค่อยเปื่อยแฮงอะค่ะ ลวกผักแล้วแล้ว เดี๋ยวเฮามาตำแจ่วกินข้าวกันค่ะ เดี๋ยวเฮามาปรุงกันค่ะ มื้อนี้หนูสิใส่ปลาร้า ปลาร้านี่เป็นปลาร้าสดๆ เด้อค่ะพี่น้อง ปลาร้าบ่ได้ต้มเด้อค่ะ นี่ค่ะ ปลาร้ามาจากบ้านเฮา สดๆ เลย ใส่เป็นโตลงไปฉีกเลยค่ะ ผู้ใดบ่กินปลาร้าดิบก็ขออภัยหลายๆ เด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตำแจ่วบ้านเฮาต้องใส่จั่งซี้ค่ะ ผงชูรส มักหลายแซ่บหลาย ใส่ได้หลาย แล้วก็น้ำปลานิดนึงค่ะ แล้วก็ยั่ว ยั่วเลย หอมหอมค่ะพี่น้อง หอมปลาร้า แล้วก็ใส่ใบหอมหน่อยนึงค่ะ เพื่อความหอมความแซ่บค่ะ อ้าว แค่นี้ก็แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเจียวไข่บัดนี้ เมนูสุดท้าย เจียวไข่กินข้าวกัน นี่ค่ะ ปลาร้าหอมๆ ใหม่ๆ ไข่เจียวบักเขือเทศเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูเอาบักเขือเทศใส่ ใส่บักเขือเทศกับต้นหอมลงไปค่ะ กระทะฮ้อนแล้ว นี่ค่ะพี่น้อง หอมๆ วิธีเจียวไข่ แล้วสุกแล้วก็กินได้เลยค่ะ แล้วล่ะจ้าพี่น้อง มาค่ะ มากินข้าวค่ะ เมนูง่ายๆ บ้านๆ เฮ็ดให้เบิ่งตั้งแต่แรกจนจบค่ะพี่น้อง นี่จ้า ไข่เจียว บักเขือเทศใส่ต้นหอม หอมๆ เหลืองๆ แซ่บค่ะ แจ่วบักพริกขั่ว ตำบักพริกใหม่ๆ เลยค่ะ ขั่วหอมๆ ใส่หอมแดง แซ่บๆ ค่ะพี่น้อง นี่จ้า ผักลวกเมื่อกี้ค่ะ ค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ พี่น้องทุกคนค่ะ